อีกหนึ่งการสูญเสียของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ค่ะ
และตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ก็จังหวัดสงขลานะคะก็ได้จัดทำพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกเมรุดาบตำรวจอนันต์มีแสงที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ และว่านี้นะคะเทศาลาบำเพ็ญกุศลวัดโคกสมานคุณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกเมรุดาบตำรวจอนันต์มีแสงอายุ 50 ปีตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามกองกำกับการ 6 ตำรวจภูธรภาค 9 เทเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมจับกุมคนร้ายแล้วก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณศีรษะจนเสียชีวิตค่ะเทตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงและวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ในการนี้ค่ะก็มีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครอบครัวญาติมิตรข้าราชการตำรวจและก็หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสงขลาได้เข้าร่วมในพิธีนะคะเพื่อแสดงความอาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลในการออกเมรุและก็พระราชทานเพลิงศพและก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนำหลวงอาบศพและก็เครื่องเกียรติยศประกอบศพแด่ดาบตำรวจอนันต์มีแสงซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในหนนี้ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของดาบตำรวจอนันต์มีแสงและก็ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ด้วยค่ะ